สวัสดีครับแฟนเพจแฟนรายการช่องคนสร้างชีวิตครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงหอยโข่งใต้นะครับพี่น้อง เอ่อผมก็เอาอาหารมาให้นั่นนะครับมาให้หอยโข่งเฮานะ จะมีใบพวกใบชะยานะครับแล้วก็พวก ผลไม้นะครับเปลือกกล้วยแน่ นะครับหมักแตงแน่นะครับแตงกวาเฮานะครับแตงโมนะครับเปลือกแตงโม นะมันก็กินได้คือกันนะครับ นะช่วงนี้ก็จะให้ค่อนข้างหลายแน่เพราะว่าหอยของผมมันเริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องเห็นบ่เนาะบัดเนาะ นี่นะครับ มีตัวใหญ่นำนะครับตัวใหญ่ก็มีนะครับมันก็ พอผมเอามาลง สองสามรุ่นครับพี่น้องมันก็ได้โตบ่ซ้ำกันเนาะ นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ก็คือเอ่อ ระยะเวลามันประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับถึงจะเก็บได้ ช่วงนี้ก็เริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับเริ่มตัวใหญ่นะครับเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับก็จะเห็นหลายเติบอยู่นะครับ เราจะมากินนี่ครับใบชะยา พวกผลไม้นะครับก็พอเอาให้ได้อยู่นะครับพี่น้องเพิ่นก็กินอยู่นะครับหรือผู้ใด สิเอาข้าวข้าวเจ้าเฮานะครับข้าวสวยเนี่ยนะครับคลุกกับหัวอาหารก็ได้ครับเป็นปั้นส่ำโป้มือ นะครับก็เอาลงไปให้มันกินนะครับบ่ต้องให้หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้ำเน่า ให้อยู่สักประมาณบ่อหนึ่งเนี่ยขนาดเอ่อ สองจุดห้า คูณสามหรือสี่เมตรเนี่ยนะครับให้อยู่วางประมาณห้าถึง ห้าถึงสิบก้อนนะครับส่ำก้อนโป้มือนะครับพี่น้องถ้าให้หลายกว่านี้มันสิเน่านะครับ ระยะการให้ นะครับก็ประมาณ สามมื้อถึงห้ามื้อนะครับเราจั่งให้เทื่อหนึ่งนะครับให้มันเว้นช่วงแหน่นะครับหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง อ่าอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ก็ ค่อนข้างเห็นหลายนะครับเพราะมันยังเช้าอยู่นะครับเนาะปกติแล้วถ้าสายมานะครับประมาณสักช่วงสิบ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงหรือช่วงบ่ายเนี่ยครับแดดจัดๆเพิ่นก็จะ ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับจะบ่ค่อยเห็นนะครับจะขึ้นมากินกับช่วงกลางคืนนะครับช่วงหัวค่ำนะครับก็จะเห็นแน่นะครับ ผู้ลางคนเอ๊ะบ่อนะครับมันคือต่างกันนะครับสองบ่อนี่นะครับจริงๆก็คือ บ่อฝั่งซ้ายมือของผมนี่นะครับตอนนั้นผมเอาน้ำธรรมชาตินะครับมาปล่อย นะครับเพิ่นก็เลยมันมีก็เลย เอ่อพวกผักบุ้งก็เลยเกิดนะครับแต่ว่าฝั่งขวามือเป็นน้ำประปานะครับน้ำประปา นะครับมันก็ อ่าพวกพืชน้ำก็จะขึ้นยากแน่นะครับเพราะมีสารคลอรีนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับแต่ว่าผมก็พักไว้นานนะครับน้ำพักไว้นานอยู่นะครับ ประมาณสิบห้ามื้อพุ่นละครับพี่น้องสองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์จังจังเอาหอยมาปล่อยนะครับ แต่ปลาเนี่ยก็ยังตายอยู่เด้พี่น้องเออหอยผมก็ยังตายอยู่นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคาดว่าจากที่ปล่อยมานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จะตายอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้ำประปาก็ตายค่อนข้างหลายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดสิเลี้ยงกะ ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการใส่น้ำประปาเลี้ยงหอยนะครับ แต่ว่าเฮากับถ้าสิใส่จริงๆก็พักไว้นานๆเด้อพี่น้องเด้อนะผมยังพักไว้หน่อยอยู่พักไว้ประมาณพุ่นล่ะครับพี่น้อง ยี่สิบถึงสามสิบ มื้อเดือนนึงนะครับก็น่าจะพอดีคิดว่านะครับ นะตัดต้นกล้วย นะลงนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้งัวนะครับประมาณจัก สองสาม ก้อนลงไว้นะครับเนาะแล้วก็โรยดิน นะครับโรยดินข้างล่างนะครับก่อน นะครับโรยดินให้มันสิ้นเอ่อ หนาๆแน่ให้มันมีพื้นดินนะครับพี่น้องบอกง่ายให้มีพื้นดินนะครับแล้วจังเปิดน้ำใส่น้ำประปาก็ทิ้งไว้นานๆนะครับ นะมันก็จะเฮ็ดให้เฮาเลี้ยงหอยประสบผลสำเร็จได้นะครับดูแลน้ำอย่าให้ขาดนะครับระยะน้ำอย่างที่ผมบอกว่าประมาณจากพื้นนะครับจากพื้นประมาณสามสิบเซน นะครับสามสิบเซนนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้หอยเฮา เติบโตได้นะครับเนาะอันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงแต่ว่าผมก็เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วครับพี่น้องประมาณ สามเดือนได้นะสามเดือนได้ ก็เท่าที่เห็นก็คิดว่าน่าจะไปได้อยู่ครับพี่น้องนะน่าจะไปได้อยู่นะครับ หลังจากที่มันประสบผลสำเร็จนะครับผมจึงจะจะเพิ่มบ่อนะครับหน้าฝนผมถึงจะเพิ่มบ่อนะครับว่าจะเพิ่มอีกประมาณ สามสี่ บ่อนะพี่น้องเนาะจะได้ก็ติดตามรับชมนำกันนะครับแล้วก็ให้กำลังอกกำลังใจกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับคนสร้างชีวิตนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็คงมาอัปเดตให้พี่น้องในเรื่องของการเลี้ยงหอยโข่งใต้นะครับในบ่อพลาสติกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันแต่เพียงเท่านี้นะครับสุขสำบายดีกันสุขุสุขคนกันแล้วกันครับสวัสดีครับ